สวัสดีครับ Fujitsu เครื่องนี้ลูกค้าส่งมาแก้ไข เครื่อง มีความร้อนสูงเนาะก็ตามปกติของ แล็ปท็อป PC อะไรต่างๆที่อายุเกิน 3 ปีขึ้นไปเนาะตัวซิลิโคนมันก็จะเสื่อมตามเวลานะครับแล้วก็มีอาการ ทัชสกรีนติดยาก มีปัญหาบางทีก็ไม่ติดเลยนะลูกค้าก็ลงไดรเวอร์อะไรต่างๆครบละแต่ว่า มีบาง อย่างนะครับที่อยู่ด้านในนะครับมีปัญหานะไม่ว่าจะเป็นสายแพรหรืออะไรต่างๆเนาะเดี๋ยวมาดูว่า สายแพรที่ว่านี้มันคือเส้นไหนแล้วก็ มันเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นผมจะลองทัชให้ดูนะครับไม่ติดใดๆเลย นะรอบนี้ไม่ติดเลย นะครับมาดูว่าสายแพรที่เป็น ตัว ที่เป็นแต่ตัวทัชสกรีนเนี่ยที่ทำหน้าที่ในการส่งถ่ายข้อมูลในการทัชสกรีนเนี่ยเป็นเส้นไหนนะครับนะ อันนี้ผมได้สาธิต ถอดประกอบอยู่นะครับตอนนี้ ต้องใช้ไฟนะครับ ตอนนี้พัดลมหมุนอยู่นะครับก็คือเครื่องทำงานอยู่เนาะ ตัวจอนะครับเขาจะมีอยู่สายแพรอยู่3เส้น นะครับ จะเห็นว่าเส้นตรงกลางเนี่ยครับ นี่เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เส้นตรงกลางนี้ใหญ่ๆนี่ครับ นี่คือควบคุม ตัวจอนะครับภาพต่างๆเนี่ยทั้งหมดนี้คือรวมอยู่ในเส้นนี้นะ ควบคุมภาพเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับตัวทัชสกรีน ส่วนตัวนี้ที่ยังถอดอยู่เนี่ยนะ เป็นปุ่มกดปุ่มโฮมปุ่ม Windows นั่นแหละครับตัวนี้เส้นนี้ อีกเส้นหนึ่งที่ควบคุมระบบทัชสกรีนเป็นตัวนี้นะครับนี่ ที่ลอยตรงนี้ ตัวปลั๊กนะครับ กับตัว ส่งอยู่ตรงนี้ส่วนตัวรับอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ตัว เขี้ยวล็อกอย่างนี้ ทีนี้ ที่มันมีปัญหาหลุดบ้าง ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะก็คือทัช ติดบ้างไม่ติดบ้างก็เพราะว่า ถ้าเครื่องเคยถอดหรือ มีการพกพาบ่อยๆมีการกระแทกอะไรต่างๆนะครับโอกาสที่เขาจะหลุดออกมาเนี่ยค่อนข้างสูง บางทีเขาก็ ใกล้จะหลุดนะก็คือหลวมนั่นแหละเนาะมันมีการหลวม ทีนี้เมื่อมีการหลวมมันก็จะมีการทัชติดไม่ติดบ้างแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็ทำการแก้ไข ผมได้ทำการแก้ไข จุดที่เป็นจุดเชื่อมต่อเนี่ยเกือบทุกจุดเลยโดยการแปะเทปกาวซึ่งเป็นเทปกาวทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นทนความร้อนสูง เหนียวนะครับ แข็งแรง นะทนแรงดึงนะครับ ก็จะเพิ่มความทนทานความแข็งแรงให้จุดเชื่อมต่อต่างๆของเจ้า Fujitsu นะไม่ว่าจะเป็นสายแพรจุดนี้ นะครับ ซึ่งมีปัญหาเยอะพอสมควรนะครับ ที่ส่งไปหาชุดแจ็ค เสียง เพิ่มลดเสียงไฟ LED ต่างๆ ที่ทางอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ รวมไปถึงตัว ล่าสุดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่เป็น อันนี้คือพัดลมพัดอยู่นะครับ นะที่เป็นสายควบคุมระบบทัชสกรีนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่และเดี๋ยวจะลอง test ให้ดูว่าระบบทัชสกรีนของลูกค้าเนี่ยกลับมาหรือยังนะ โอเค รอสักครู่นะครับ นะตอนนี้ผมได้ทำการเชื่อมต่อสายเข้ากับเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง ตัวควบคุมทัชสกรีนแล้วก็ สายแพร่เกือบทุกจุดเลยนะครับที่ เป็นของ Fujitsu เครื่องนี้ แล้วเดี๋ยวทำการประกอบ แล้วก็ test ตัวทัชสกรีนดูนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเครื่องมาแล้วนะ อันนี้คือหลังจากที่เราใส่ สายแพรอะไรต่างๆเนาะที่หลุดหลวมนะเมื่อสักครู่นี้สายแพรเขาใกล้จะหลุดออกมานะตอนถอดประกอบในการเปลี่ยนซิลิโคนผมก็ถอดอยู่แล้วนะดึงออกมาอยู่แล้วตามปกตินะครับ แต่ก่อนหน้านี้เราสังเกตว่ามันใกล้ๆจะหลุดออกมาละ อ่ะทีนี้ก็คือเราจะทดสอบตัวทัชสกรีนนะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาได้ระยะหนึ่งละ ผมทดสอบกดปุ่ม Windows นะครับ ก็ ทัชสกรีนลื่นไหลเลยนะครับนะเกือบทุกจุดเลยได้ทุกจุดเลยนะครับ นะได้ทุกจุดเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ถ้าสายแพรหลวมหรือใกล้ๆจะหลุดออกมาเนี่ยเขาจะติดหรือไม่ติดอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันใกล้จะหลุดนะแต่ถ้ามันหลุดออกมาเลยนั่นคือ ไม่สามารถที่จะทัชได้แล้ว เราควรที่จะตรวจสอบ driver ก่อน ถ้าตรวจสอบ driver มันครบแล้ว driver ครบแล้ว ถ้ายังมี ปัญหาอยู่เนาะ ลง Windows ใหม่ก็แล้วก็ยังมีปัญหาอยู่ ควรที่จะ นำมา เช็คนำมาตรวจสอบดูนะครับว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง เขาอาจจะใกล้จะหลุดแล้วก็ได้นะครับ ใช้ได้ แก้ไขได้ก็คือจะแก้ไขให้เลย แต่ถ้ายังแก้ไขไม่ได้หรือมีปัญหาเนี่ยก็จะแจ้งลูกค้าไปเนาะพร้อมกันนี้ก็ได้เปลี่ยนซิลิโคนไปด้วยนะครับ โอเค ทัชลื่นไหลนะครับ ดูกล้อง อันนี้กล้องหลัง กล้องหน้า กล้องหน้านะครับ โอเคเรียบร้อย นะมีลมอุ่นๆออกมานะครับขณะที่เรายังไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะก็ลมอุ่นๆออกมานะคือถ้าเราเอามืออังอย่างเงี้ยมีลมอุ่นออกมานะนั่นคือดีนะครับเพราะว่ามันได้ถ่ายความร้อนออกมาจาก CPU แต่ถ้าเราอังแล้วไม่มีอุ่นไม่มีอะไรเลยไม่มีปฏิกิริยาของ temperature หรืออุณหภูมิอะไรออกมาเลยนั่นหมายความว่า มีแต่ลมที่พัดลมมันคือพัดลมเขา detect ที่ CPU ความร้อนที่ CPU เมื่อความร้อน CPU ถึงจุดที่เขาทำงานนะครับพัดลมควรที่จะดึงเอาความร้อนที่มาจาก CPU ออกมาด้วยแต่ถ้ามีแต่ลมเฉยๆเนี่ยไม่มีความร้อนเนี่ยนั่นแสดงว่า ตัว CPU เนี่ยอมความร้อนอยู่ ไม่สามารถถ่ายออกมาได้เพราะว่าซิลิโคนมันแห้งนะครับ เนาะ ลองดูนะครับก็ได้ ปรับปรุงแก้ไขในส่วนของทัชสกรีนด้วย ให้ลูกค้าไป โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำการจัดส่งครับขอบคุณครับ